Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling.
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ สวนสนบ่อแก้วนะครับ สวนสนเป็นมีต้นสนลายเรียงสวยงามนะครับ สวนสนสถานที่แห่งนี้เนี่ย เป็นสถานที่ศูนย์วิจัยนะครับ เพื่อเพาะพันธุ์ต้นสนสามใบนะครับ เพื่อไปทำเยื่อกระดาษแล้วก็มีต้นยูคาลิปตัสด้วยนะครับ สถานที่แห่งนี้จะปลูกพืชต้นสนเนี่ยฮะ เรียงรายนะครับ สวยสวยจริงๆ เป็นสถานที่ สำหรับ คนที่มาพักผ่อนมาท่องเที่ยว ก็เมื่อก่อนก็มีเคยเอาไปถ่ายละครนะครับ ถ่ายนิยายละครแล้วก็ คนก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ถ้าคิดจะมาเที่ยวก็มาจาก เชียงใหม่นะครับ ก็ประมาณ 120 กิโล ก็อยู่ที่อำเภอฮอดนะครับ ใครที่จะผ่าน แม่เสลียงที่ไป จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะแวะมาที่นี่นะครับ มาพักผ่อนมาดูความสวยงามสวนสน ยิ่งหน้าหนาวนะครับ ช่วงเช้าๆบรรยากาศจะปกคลุมด้วย หมอกนะครับ ก็สวย ดูนะครับ ดูเรียงราย การปลูกสนนะครับ สวยงามนะครับ สวนนี้เป็นสวนทดลองนะครับ เอามาจาก เมืองนอกนะครับ
ที่ทราบก็คือรู้สึกว่าเป็นพันธุ์จากประเทศออสเตรเลียนะ
ออสเตรเลียก็พื้นที่ประมาณ 2,000 กว่าไร่
ครับ
นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปข้างในยังไม่ได้เดิน
ครับ
นี่ก็เป็นป้าย นะครับ
คือที่พี่วัดทราบมาอากาศ บริเวณ สวนบ่อแก้วนี้นะฮะสวนสนบ่อแก้วนี้นะฮะ จะอุณหภูมิประมาณสักเย็นๆนะอากาศสบายๆ
เย็นๆตอนนี้รู้สึกว่าผมเย็นนะฮะหลังจากผ่าน ไปที่ พระธาตุนะครับ
ครับ
แล้วก็มาตรงนี้ก็เย็นนะ
คือที่ทราบมาคืออากาศเย็นตลอดทั้งปีเลยครับ
ครับผม
คือคล้ายๆกับกิมจินะประเทศเกาหลี
กิมจิที่เมืองเกาหลีนะครับ
นะภูมิประเทศคล้ายๆกัน
ใครมาก็ไม่หมายความว่าไม่ต้องไปแล้วเกาหลีมาที่นี่ได้นะช่วงถ้าหนาวจริงๆช่วงเช้าจะมีหมอก
ครับ
นะครับ มีบรรยากาศเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปดู
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다
สำหรับคนที่ชอบไปเกาหลีแล้วก็มอง ดูว่ามีสวนสนสวยๆก็เมืองไทยก็เนี่ยครับ กิมจิเมืองไทยนะครับ เหมือนที่เกาหลีนะครับ
ครับ
มาเมืองหนาวเวลาหน้าหนาวจริงๆมาดูต้นสนนะครับ
ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินเดินทางไปไกลๆค่าใช้จ่ายสูงๆนะฮะ
มาอำเภอฮอด
ภาคเหนือของประเทศไทยก็มีนะฮะอำเภอฮอด
จังหวัดเชียงใหม่
นะฮะ อากาศก็ไม่แตกต่างจากเกาหลีเลยครับ
อันนี้ก็เริ่มหนาวๆนิดๆนะฮะที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้
ครับ สวนสนตรงนี้ชื่อว่าอะไรนะฮะ
สวนสนบ่อแก้วครับผม
บ่อแก้วนะฮะอยู่ที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่นะครับ
นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะช่วงเที่ยงอากาศร้อนมากเลยพอขึ้นมาบนที่ตั้งของส
สวนสนบ่อแก้ว
นบ่อแก้วนี้อากาศเป็นยังไงครับพี่วัด
ที่ ก็ใช้ได้ครับก็เย็นเลยครับลงมาว่าก็ลงมาจากรถก็เย็น
เย็นสบายนะฮะ
เริ่มเย็นเลย สบายอากาศเริ่มสบายเลยครับผม
เนี่ยผมถ่ายดูให้ดูบรรยากาศเลยครับ นะฮะก็นักท่องเที่ยวก็เข้ามาแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันเรื่อยๆนะฮะสวนสนนี่สูงมากครับ แต่ละต้นนี่หลายเมตรครับ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell, oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss ya.